มาต้นนี้นะคะ ต้นนี้อันนี้เราแบ่งปันนะคะ อันนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะ นี่สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย นี่เศรษฐีสุพรรณนะคะ อันนี้เราขายเศรษฐีสุพรรณเนี่ย อันนี้เราขายแค่ร้อยเดียวนะคะ นี่ อันนี้ร้อยเดียวนะ เรามีอยู่ต้นเดียวนะคะ เศรษฐีสุพรรณเขากัดสีได้เต็มที่แล้วนะคะ นี่เขากัดสีได้เต็มที่แล้วนะคะ สูงสูงเกือบสองคืบนะคะ มีหัวแล้วนะคะ อันนี้ร้อยเดียวนะคะ ไม่รวมราคาส่งนะ ค่าส่งต่างหากนะคะ นี่เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณบอนสีที่น่าเล่นมากๆเลย สีสันเขาก็จะจะกัดสีประมาณนี้เลยนะคะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ นี่เศรษฐีสุพรรณสามใบใหญ่ๆเลยนะคะ นี่สีสันเขาสวยแบบนี้เลยค่ะนี่ สามใบใหญ่ๆแล้วก็อีกหนึ่งหลอดนะคะ อีกหนึ่งหลอดนี้นะ หลอดใหญ่ๆนะคะ นี่ นี่สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้สามใบใหญ่ๆแบบนี้กับอีกหนึ่งหลอดนะคะ เศรษฐีสุพรรณหนึ่งร้อยบาทนะคะ อืม แล้วก็มาต่อด้วยต้นนี้ ต้นนี้เขาเรียกว่าองคุลิมานนะคะ องคุลิมานนี่เป็นบอนสีเก่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นบอนสีหายากมากนะ เวลาเขาโตเต็มที่เขาจะสวยมากนะคะ เขาก็จะเป็นอ่าอ่าเส้นของเขาก็จะเป็นสีสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ก้านกระดูกเขาจะเป็นสีเขียว แล้วก็พื้นใบ พื้นใบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าองคุลิมานนะคะ ต้นนี้ห้าสิบบาทนะคะนี่ ต้นนี้ห้าสิบบาทห้าใบห้าใบนะคะห้าสิบบาท แล้วก็มีต้นเล็กอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้สามสิบบาทนะ ต้นนี้ต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กนี่สามสิบบาท องคุลิมานนะคะ ต้นนี้สามสิบบาท ต้นนี้ห้าสิบบาทนะคะ คนไหนอยากได้โทรมาหาหนูนะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า นะคะ ค่าส่งต่างหากนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกชายชนนะคะนี่ กัดสีได้สวยมาก อันนี้สีสันเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ชายชน กัดสีทุกใบนะคะนี่ สีสันสวยมากเลยนี่ ต้นใหญ่แล้วมีหัวแล้วนะคะ นี่ต้นนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม่รวมค่าส่งนะคะ คนไหนอยากได้โทรมาหาหนูนะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า นะคะนี่ อ่า สูง สูงคืบกว่านะคะ หัวใหญ่แล้วนะคะ กัดสีทุกใบ เวลาเขากัดมาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ สีสันของเขาสวยสวยค่ะ ชายชน ต้นใหญ่แล้วมีหัวแล้วนะคะ ร้อยเดียวนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ชายชนเหมือนกันนะคะ นี่ กัดสีทุกใบ ยิ่ง ยิ่งกำลังแทงหลอดมาใหม่นี่กัดสีแดงแจ๋เลยค่ะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ นี่ชายชน แดงทุกใบเหมือนกันนะคะ นี่ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน มีอยู่สองต้นนะคะ ชายชน หมดแล้วหมดเลยนะ อันนี้ราคาแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชมคะ อยากได้โทรมาหาหนูนะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ส สองหนึ่งสองห้าเจ็ดเก้านะคะ คุณผู้ชม งามๆเลยจ้า พามาอัปเดตบอนสีของขยันเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ สวยมาก อันนี้เขาเป็นลูกไม้นะคะ อันนี้ลูกไม้ อ่า เป็นลูกไม้ของอะไรนะ อะไรนะ สีคุณปลื้มนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะนี่ เป็นลูกไม้นะคะ สวยมาก อันนี้เป็น เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ เป็นบอนสีเพาะเมล็ดนะคะ สีสันของเขาจะสวยงามแบบนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสีเปรอะนะคะ บอนสีเปรอะนะคะ สีสันเขาก็จะสวยแบบนี้เลย สวยมากๆเลย คุณผู้ชมคะดูสีสันของเขาหวานแหววเลยนะคะ นี่สีคุณปลื้มนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ นี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เลย สวยเนาะ หวานแหววแหววเลย โอ้ สวยมาก นี่ก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้ก็สวยมาก ดูใบเขาจะใหญ่มากเลยนะคะ นี่ใบใหญ่แบบนี้เลย อันนี้อะไรนะ ลืมละ ชื่ออะไรนะ อะไรว่า ลืมละ โอ้ ลืมชื่อได้ไงเนี่ย ดูสีสันเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย อะไรนะ ลืมละ นึกชื่อไม่ออกนะคะ คุณผู้ชม อะไรนะ ลืมชื่อแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะ ถ้าหนู ถ้านึกชื่อออก เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะคะ สีสันเขาจะสวยแบบนี้เลย ใบเขาใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ สีสันเขางามงามดูแต่ละใบ สวยจริงค่ะนี่ แล้วมาต่อด้วยอันนี้ อันนี้สวยจริงๆเลยค่ะ เขาเรียกว่ามัคควานรังสรรค์นะคะ บอนสีที่ก่อนนี้ราคาแรงมากนะคะ ราคาแรงจริงๆเลยก่อนนี้นะ มัคควานรังสรรค์นะคะ สีสันเขาจะเป็นแบบนี้เลย แต่ใบนี้เขาจะพิเศษหน่อยนะคะ ดูใบของเขาดิ ใบเขาจะ จะแบบ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เขา เขาจะแยกเป็นสองชิ้นแบบนี้เลยดู ความ ความสวยของเขาเนาะ ดูสิ เขา เขาจะแยกเป็นแบบนี้เลย <laughs> ดูสวยดีอะ ดูดิ เหมือนปีกผีเสื้อเลยเนาะ สวยอะ สีสันของเขาดูกัดสีได้งามมาก ดู ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ ใบใหญ่มาก ดู ใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีกนะเนี่ย ใบของเขา สีสันเขาจะกัดได้แบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่ามัคควานรังสรรค์นะคะ บอนสีที่ก่อนนี้คนเล่นกันเยอะมากนะคะ สีสันเขาจะสวยแบบนี้เลย นี่ดูดิ ดูสิเนี่ย สวยไม่มีที่ติเลยนะคะ มัคควานรังสรรค์คนไหนไม่มีก็หา หามาจับจองได้เลยนะคะ เขาเรียกว่ามัคควานรังสรรค์นะคะ บอนสีที่น่าเล่นอีกมากๆเลยนะคะ เป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่า นี่ คนเขาก็จะเล่นกันเยอะนะคะ ก่อนนี้นะ นี่สวยมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาต่อด้วยอันนี้นะคะ อันนี้มันกลายนะคะ ที่จริงอ่ะเขาชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะ แต่ทีนี้เขากลายนะคะ เขากลายเขาก็เลยเป็นแบบนี้นะ ที่จริงเขาเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ ก่อนนี้ที่ซื้อมา ทีนี้เขากลายค่ะนี่ ก็เลยเอามาใส่ดินลงดินไว้หน้าบ้านนะคะ พอเขาแตกแตกยอดออกมาใหม่สีสันเขาก็สวยดีเหมือนกันค่ะนี่ สีสันหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่กำลังงามงามดู เขาแตกยอดออกมาใหม่นะคะ หลังจากที่เขาทิ้งใบไปนานแล้วนะคะนี่ เศรษฐีพันล้านนะคะเขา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 กลาย เขาแผลงนั่นเองนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นหนุมานคลุกฝุ่นนะคะ หลังจากที่ทิ้งใบไปนานแล้วนะคะ เนี่ยเพิ่งจะโผล่ยอดออกมาให้เราได้เห็นกันนะ งามงามสีสันของเขาก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย หนุมานคลุกฝุ่นตระกูลหนุมานเลยนะคะ ในสีสันเขาก็งามงามแล้วมาอยู่ใกล้กันด้วยนะ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะเนี่ยดู งามเชียว <laughs> มาดูใบนี้ต้นนี้สวยสวยนะคะ อันนี้ อันนี้เขาเป็นลูกไม้นะคะ เขาเป็นลูกไม้จำไม่ได้ว่าเขาแม่เขาชื่ออะไรนะนี่ สีสันเขางามงามดูใบใหญ่มาก ดูใบ ใหญ่มากๆเลยเท่ากับสองฝ่ามือเลยนะคะ ใบของเขาแต่ละใบ ดูเท่ากับสองฝ่ามือเลยงามมากๆเลยสีสันเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วเขามีจุดจุดแบบนี้ด้วยนะคะนี่ งาม อันนี้หัวเขาใหญ่มากแล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ หัวเขาใหญ่มากๆแล้วดู แทงหลอดออกมาอีกหลอดนึงใหญ่มากเลยดู สีสันสวยมากดู โอ้ยงามได้ใจจริงๆเลยบอน อันนี้เลี้ยงแต่ตามธรรมชาตินะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่ตู้นะ เลี้ยงตามธรรมชาติเลยไม่ได้ใส่ตู้สีสันเขาก็จะสวยแบบนี้เลยจ้ะนี่ ค่ะก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆแล้วนะคะ ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ติดตามได้นะคะใน Facebook นะคะพลอยไพลินนะคะ เข้าไปกดติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า